Buddhaṃ saraṇaṃ
สุขใจใกล้ธรรม ขอเชิญสักการะพระบรมสารีริกธาตุและปิดทองพระพุทธบาท400จำลอง กราบนมัสการรูปหล่อจำลองพระอริยสงฆ์ ชมนิทรรศการสังสารวัฏ มิติแห่งภพภูมิ ชีวิตหลังความตาย เพื่อเป็นเข็มทิศนำทางแห่งการหลุดพ้น อิ่มบุญจากการฟังธรรมบรรยายทุกวัน ในงานวิสาขบูชาพุทธบารมี 1 พฤษภาคม ถึง 1 มิถุนายนนี้ ณ MCC Hall The Mall นครราชสีมา
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต